มื้อนี้ยายจิ๋วตื่นแต่เช้าเด้อพี่น้อง ยังตีห้าอยู่ก็ต้องมีโคมไฟค่ะเพื่อนๆถ้ามาสายเห็ดละโงกนั่นจะบ่ได้บ่ทันคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้มากับแม่ก็มากับหมาเลยพี่น้องค่ะหมู่แรกเห็ดละโงกเหลือง งามๆอยู่จ้าเพื่อนๆเก็บละโงกเหลืองนำกันจ้า ตอนนี้ยังเช้าอยู่เช้ามืดค่ะเพื่อนๆตีห้าค่ะ แต่สวรรค์เด้อพี่น้อง นี่ล่ะ รอคอยเห็ดละโงกนี่นะพี่น้องคะ <laughs> นึกว่าสิบออก นี่ค่ะ เห็ดละโงกงามๆพี่น้อง ของเก่าหมู่บ้านตีโอ้ย อึส นี่ วันนี้ออกอีกสามดอกจ้ากับอีกหนึ่งไข่ นะคะเนี่ย อยู่ในไหนพี่น้อง ตอนนี้ตีห้า ยี่สิบนาทีค่ะเพื่อน แต่ยังบ่ทันสว่างค่ะ ว้าว มึงดู มึงดูแตกกำลังสิแตกออกมาพี่น้องคะ โมนี่ มันมีโมอยู่เมื่อกี้ยายจิ๋วเอาก็มีแต่ไข่หน่อยๆ พอละพี่น้องคะ เก็บให้ลงน้ำกันจ้า น้อง โอ้ยเขาก็เป็นไข่อยู่นี่ สิบกว่าดอกพี่น้องอยู่นี่ อันนี้เป็นเป็นทับกันออกมา ว้าย สอดแล้วสอดแล้วมาแล้วมัน เก็บเห็ดละโงกด้วยกันค่ะ เก็บเห็ดละโงกน้ำกันพี่น้อง มากับแม่แยกกันค่ะก็เลย ก็สิลำบากในการถ่ายคลิปเนี่ยจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะโอ้ยพี่น้อง ในปลาแพ็ก ในปลาแพ็กจ้า ดู นั่น โอ้ยไข่เป็นไข่อยู่พี่น้องค่ะ ว้าย อีกแล้วอีกแล้วในซอกหินพี่น้อง ห้องเดียวกัน แยกๆกันโอ้ย มาหนูปูเอ้ย นี่ อุ้ย อุ้ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย ตุ๊กตาจ้า ตุ๊กตาพี่น้องค่ะ อึบ อุ้ย วันนี้ยายจิ๋วกับสิมานอยู่ดอกมันเห็ดละโงกพี่น้อง ที่ตรงนี้เป็นห้องนี่เป็นหมองออกเห็ดละโงกจ้า แต่ว่าก็บ่คิดว่ามันสิออก มันเคยออกหมู่ใหญ่แบบนี้ดอกพี่น้องเท่าละสิบดอก เอาดินออกด้วย เห็นเราจะได้ไม่ดำค่ะ โอ้พี่น้อง หมูนี่สิบกว่าดอกค่ะ กลับแล้วค่ะ อันนี้ก็ตาลูก อันนี้ก็ตาแม่ มานมานจ้าเมื่อนี้